รถไฟฟ้าต้องถูกใจสิ่งนี้วันนี้อยากได้รถไฟฟ้าไปทดแทนรถน้ำมันใช่ไหมใช้น้ำมันเยอะแต่ละเดือนใช่ไหมน้ำมันแบบใช้หนักหน่วงใช่ไหมและต้องใช้รถขนของใช่ไหมไม่ได้ซีเรียส option ใช่ไหมอยากได้งบผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทถึง 10,000 ใช่ไหมมาที่นี่เลยจ้ะวันนี้ยกขบวนทัพ EP พัทรถไฟฟ้าในตำนานที่รอรถกันเป็นปีของจริงถ้าวันนี้คุณจะถามว่ารถไฟฟ้ารุ่นไหนที่กระแสดีที่สุดในบ้านเราเป็นต้นกำเนิดเป็นจุดกำเนิดของรถไฟฟ้าในบ้านเราต้อง EP เท่านั้นวันนี้โมจัดมาให้เลยสำหรับ EP ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 6 คันแน่นๆ จุกๆนะทุกคนคะคันแรกรถใหม่ป้ายแดงนะคะทุกคน ป้ายแดง 707,000 นะคะเลขไมล์60 โลนะคะตัวนี้เป็น EP พัทปี 2023 วันนี้เหลือ 650,000 เอาไปเลยคันที่ 2 คันนี้นะคะเดี๋ยวให้จัดโปรให้หน้ารถเลยละกันคันนี้นะคะเป็นเจ้าตัว EP ธรรมดานะคะคันนี้เป็นของ EV มีพัทนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็รถปี 2021 นะคะจด 21 เลขไมล์60,000 นะหน้าป้าย 587 ไม่ขายขาย 525,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าจากไฟแนนซ์นะคะรับประกันโครงสร้างทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันเลขไมล์แท้ทุกคัน EV มีพัทนะ warranty ศูนย์ยังเหลือ warranty แบตเตอรี่ยังเหลือทะเบียน 4728 ต่อมาทะเบียน 4754 ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่นะคะ 525,000 นะคะหน้าป้ายคันนี้อยู่ที่ 577,000 ไม่ขายเอาส่วนลดไปเลยเหลือ 50,000 บาทเหลือ 525,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ปี 2021 เหมือนกันนะคะถัดมาเป็นสีขาวเผื่อใครที่เป็นสาวกชอบสีขาววันนี้เอาคันนี้ไปเลยนะคะคันนี้ราคาหน้าป้าย 577,000 ค่ะเลขไมล์ 80,000 นะคะเลขไมล์ 80,000 นะแล้วก็ อยู่ที่ 577,000 บาทค่ะคันนี้เอาส่วนลดไปเช่นเดียวกันค่ะเหลือ 525,000 บาทนี่คันนี้สีขาวเลขไมล์ 80,000 นะจ๊ะปี 21.21 นะคะเอาส่วนลดไปเลยเหมือนกันค่ะ 52,000 บาทนะคะเหลือแค่ 525,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้าคันนี้นะทุกคันมีสายชาร์จฉุกเฉินให้ทุกคันนะคะถัดมาคันสุดท้ายนะคะกับคันนี้นะคะราคาหน้าป้าย 577,000 รถปี 2021 อ่ะเดี๋ยวให้ดู รถปี 2021 นะคะ คันนี้นะคันนี้รถปี 2021 นะคะ 577,000 ไม่ขายขาย 525,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ 74,000 โลใครสนใจคันไหนเนี่ยกด CF มาด้านล่างเลยนะคะพิมพ์ว่าสนใจไว้ก็ได้เดี๋ยวให้ส่วนลดโปรโมชั่นเพิ่มเติมใครอยากซื้อเงินผ่อนราคาตามนี้แต่ถ้าใครอยากซื้อเงินสดสามารถคุยกันได้บอกแล้วว่าในวงการรถมือสองรถไฟฟ้าต้องสั่นสะเทือนนะคะเป็นรถไฟฟ้าในตำนานที่รอกันเป็นปีๆของจริงนะคะเป็นรถที่เปิดศักราชรถไฟฟ้าในบ้านเราของจริงต้อง MGEP เท่านั้นและเรื่องวัสดุเรื่องโครงสร้างปัญหาทุกคนไม่ต้องกลัวตอนนี้สหกรณ์แท็กซี่ยอมรับการไปแท็กซี่แล้วนะคะสนามบินเอาไปวิ่งรับส่งผู้โดยสารแล้วเพราะฉะนั้น EV ไฟฟ้านี่แหละจะเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นเหมือนเอาติดในปัจจุบันอะไรจะเยอะอะไรจะหาง่ายที่สุดการันตี 100% เลยนะทุกคนนะใครสนใจคันไหนสามารถ CF นะคะแล้วก็ทักแชทมาได้นะคะทุกคันนะทุกคันให้ส่วนลด 50,000 บาทจากหน้าป้ายเหมือนที่บอกแล้วก็ออกรถ 0% ผ่อน 9,000 ตลอดสัญญาเงินออกรถไม่ต้องใช้มาเอาไปได้เลยจ้า